Nissan March ใครๆก็รู้จักแต่รู้ไหมครับมาจุยชุย Nissan March พูดไปใครๆก็รู้จักแต่รู้หรือยังว่ามันมีอะไรดี มันเป็นรถที่ภายในกว้างขวางดูจากภายนอกอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่สังเกตหลังคาความสูงเขามีเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในช่วงหัว ลองดูสิครับ ส่วนด้านหลังเหรอผมว่า มันโอเคมากๆ ด้านท้ายไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ในวันสบายๆอยากซื้อของเข้าบ้านบอกก็พับได้นะครับ ด้วยความเป็นรถหน้าสั้นท้ายสั้นก็ทำให้ใครๆก็ขับได้เพราะไม่ต้องเผื่อวงเลี้ยวเยอะ ไม่น่าเชื่อว่ารถเล็กแบบนี้ ทัศนวิสัยมันจะดีคนขับรถไม่คล่อง ก็สามารถที่จะมีวิสัยทัศน์ที่ดีได้ ในส่วนที่เก็บของตอนหน้าผมบอกเลยว่าเยอะ พูดมาตั้งเยอะข้อเสียมันจะไม่มีกันบ้างเลยเหรอข้อแรกเลยถ้าคุณต้องเดินทางห้าคนผมว่าคนกลางเนี่ยวางตัวลำบากที่อุโมงค์กลางมันสูงมากเลย เวลาวางขานี่นั่งขาถ่างกันทีเดียว ข้อที่สองมันเป็นรถสามสูบ ถามว่าทำไมล่ะครับรถปกติเนี่ยมันส่วนมากจะเป็นสี่สูบคนจะคุ้นกับการเดินเครื่องสี่สูบเพราะมันจะเรียบกว่าแต่ ถ้าเป็นรถสามสูบมันจะเดินสั่นมากกว่าสี่สูบเล็กน้อยคนบางคนก็ไม่ชอบทั้งหมดนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของ Nissan March นะครับรถรุ่นนี้ออกทำตลาดในบ้านเราตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด โดยประมาณ ตอนนี้ขายมาทั้งหมดแล้วเป็นสิบปีมีคนใช้กันเยอะแยะมากมายครับเป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมัน แน่นอนถ้าเกิดว่าใครสนใจรถอีโคคาร์อยู่ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของคุณมากขึ้นเรื่องของออปชั่น Nissan March ไม่ได้มีอะไรให้คุณมากมายแต่ถ้าคุณต้องการความสะดวกสบายพื้นที่ใช้สอยที่มันเยอะมันปรับเบาะได้หลายลักษณะช่วงหัวโปร่ง ช่วงการนั่งสบาย ขับง่ายหน้าสั้นท้ายสั้นคล่องตัวประหยัดน้ำมันแล้วก็ดูแลรักษาไม่แพงผมแนะนำเลย Nissan March เป็นรุ่นหนึ่งนะที่คุณควรจะพิจารณาแต่ถ้าคุณชอบที่ออปชั่นอะไรที่เวอร์วังคุณอาจจะต้องไปดูรุ่นอื่นๆเปรียบเทียบด้วยแต่ผมมั่นใจ สำหรับ Nissan March ถ้าใครต้องการความกว้างใหญ่ขับง่ายกระทัดรัดซึ่ง รถอีโคคาร์ส่วนมากจะไม่ค่อยมีแบบนี้ แต่รุ่นนี้มีให้ข้างนอกกระทัดรัดหาที่จอดง่าย แต่ข้างในกว้างขวางอุ้ยมันขัดกันนะ แต่รุ่นนี้มี เอาเป็นว่าถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามอะไรก็ได้นะครับ ตามช่องที่คุณดูอยู่เนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาใจกันใหม่ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ